สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูฉัตรดาทลลินนะคะหรือว่าครูบุ๋มนะคะสอนในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะในวันนี้นะคะครูบุ๋มจะสอนการฝึกพิมพ์ดีดภาษาไทยการวางนิ้วแป้นเยือนหรือว่าการก้าวนิ้วไปยังแป้นเยือนนะคะบทที่2สระเอไม้โทงองู พอพานสระอะไม้หันอากาศและก็สระอีนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะครูบุ๋มจะสอนบทที่ 2.1 นะคะสระเอไม้โทงองูเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าสู่โปรแกรมแบบฝึกพิมพ์บทที่ 2.1 กันนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะพอนักเรียนเข้าสู่โปรแกรมแบบฝึกพิมพ์บทที่ 2.1 แล้วนะคะเราจะมาเจอหน้าที่ 1 คือหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนกด space bar ที่แป้นพิมพ์นะคะและเริ่มลงมือพิมพ์ได้เลยนะคะ พอนักเรียนพิมพ์เสร็จหน้านี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนกดปุ่ม Enter ที่คีย์บอร์ดนะคะ จะมาสู่หน้าที่2นะคะ พอถึงหน้าที่2นะคะ ให้เด็กๆลงมือพิมพ์ได้เลยนะคะ พอนักเรียนพิมพ์หน้าที่ 2 เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนกดปุ่ม Enter ที่คีย์บอร์ดนะคะ นักเรียนคะสังเกตไหมคะว่าจะมีตัวหนังสือที่เป็นสีเขียวกับสีแดงนะคะ เด็กๆคะถ้าเด็กๆพิมพ์ถูกต้องนะคะ ก็จะขึ้นเป็นตัวสีเขียว แต่ถ้าเด็กๆพิมพ์ผิดนะคะ ตัวหนังสือก็จะขึ้นเป็นตัวสีแดงนะคะ พอเรากด Enter แล้วนะคะ เราจะมาเจอหน้าผลการพิมพ์นะคะในหน้าผลการพิมพ์นี้นะคะ จะบอกเวลาที่เราใช้ไป นะคะ ถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ การประเมินผลนะคะ ครูบุ๋มขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ